สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจมารับชมกันค่ะ วันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคม เวลา 13:30 น.นางรุ้งทองสมบัติเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมรับฟังการมอบนโยบายให้กับข้าราชการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นพี่เลี้ยง เมนเทอร์ เพื่อให้ข้าราชการบรรจุใหม่สามารถปรับตัวเข้ากับหน่วยงาน เพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา และสภาพแวดล้อมในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ศาลากลางจังหวัด โดยมีนายบุญชอบ สุทธามนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน วันพฤหัสบดีที่ 5 พฤษภาคม เวลา 9:30 น.นายชูชีพ พงษ์ชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะ เร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ วุฒิสภา ในโอกาสที่ได้เดินทางมาติดตามโครงการณจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินโครงการสำคัญตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ หรือแผนการปฏิรูปประเทศ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 และที่อยู่ระหว่างดำเนินการ ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 รวมถึงประโยชน์ที่ประชาชนได้รับในเชิงประจักษ์ ณ ห้องประชุมพายแก้ว ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี วันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม นางมาริสา พรหมมาศ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และนางสาวพันวิไล สลาคำ เจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน เข้าร่วมอบรมตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการเงิน การคลัง และการพัสดุของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานรุ่นที่ 4 ระหว่างวันที่ 5-6 พฤษภาคม 2565 ณ โรงแรมโกลเด้นดราก้อน รีสอร์ท จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสรุปข่าวประจำสัปดาห์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุพรรณบุรี กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน